สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ พระเอกดังดิ้นรนสุดชีวิตขายเสื้อผ้ามือสองเพื่อความอยู่รอด อีกหนึ่งดาราหนุ่มสู้ชีวิตอย่าง บิ๊กณัฐชัย จรัสมาศ โดยเจ้าตัวเล่าเรื่องราวชีวิตผ่านอีจัน เผยชีวิตพระเอกที่ต้องดิ้นรน ขยันทำงานหาเงินขายทุกอย่าง แม้กระทั่งกางเกงใน ซึ่งเจ้าตัวเผยจุดเริ่มต้นขายกางเกงในมาจากวันที่นั่งขายต้นไม้ เก้าอี้เตี้ย แล้วด้วยความที่ใส่กางเกงขาสั้น รัดรูป มีคนเห็นขอบกางเกงในก็มาแซวอยากซื้อกางเกงในพี่บิ๊กจังเลย ตนก็บอกไปว่าผมไม่ได้ขาย แรกๆก็เขินและมานั่งคิดว่าเคยขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเอง กลับมาขายอีกครั้งก็ได้เลย ลองเอามาขายคนดูเยอะขายดีซื้อหมดเลย จนไม่มีอะไรขายเหลือแต่กางเกงใน ขอก็มีคนถามขายไหมต้นเลยถามเอาจริงเปล่า อย่าล้อเล่นกับระบบจะซื้อจริงไหม เปิดราคาไปถ้าเอาโอนมาเลย เลยเปิดไป ห้าพัน บาท แล้วมีคนซื้อจริงๆ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะ ที่ขายกางเกงใน สำหรับใครดูถูกแล้วแต่คนมองบางทีอาจมีคนมองตกอับหรือเปล่ามาทำแบบนี้ จริงๆตนไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ไม่ได้รวยตื่นมายังมีบ้าน มีข้าวให้กินมีงานให้ทำ